ไหนพระพลจะไปไหนคะ ออกไปไม่ได้ข้างนอกฝนตก ฮะไปขึ้นไปนั่งข้างกับป๊าไหม ไปแห้งเขาเหรอ
แห้งแล้ว
บอกเขาแห้งยัง
แห้งแล้ว
โอ้โหจะไปไหนคะไปไหนไม่ได
มาขึ้นมานั่งกับ้ป๊ามา
ขึ้นมานั่งกับป๊าป่ะ ขึ้นมาหาแม่ก็ได้มา ขึ้นมาหาแม่ก็ได้มาอ่ะขึ้นมา อึ๊บ เก่งเก่งเก่งยกตูดได้ไหม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
แล้วก็กระโดดลงไปอีก อ่ะนั่งลงนั่งลงกับแม่มานอนพักกัน
เออนอนพักนอนพัก
นอนพักเถอะพะเพลินนอนพักได้โปรด นะเขานอนกันหมดแล้วอะมานอนลง นะ เขานอนพักกันหมดแล้วไอ้พะเพลินไม่หมดเรี่ยวหมดแรง
นอนแล้วยังมาเป่าขนอีก ตายเลยนอนตายเลยแหละ
ตอนเป่าขนสลบเลยค่ะทุกคนนอนตายต้องแม่โอต้องแหกเหงือกดูอะว่ามันตายหรือเปล่า
นี่มานี่ขึ้นมานี่เร็ว นอนผูกอย่างนี้
ฮะ แม่นอนแล้วนะ แม่นอนพักแล้วนะพะเชิญพะเพลินไปคนเดียวเหอะ ได้ยินเสียงใครอะ
โอ้ ได้ยินเสียงใคร
ได้ยินเสียงพี่แปม เซ็ง
เสียงอะไร
หนูจะนอนแล้วหนูง่วง
ง่วงเปล่า
หนูง่วงเพลีย
ง่วงไหม ง่วงหรอกเนี่ยตายังแป๋วอยู่เลย
แม่ยังไม่ให้ขนมก่อนนอนใช่ป่ะ ขนมก่อนนอนอยู่ไหนอะ ลูกขนมก่อนนอนอยู่ไหนไปเอามาให้แม่ดิไหนขนมอยู่ไหนขนมอยู่ไหนไปเอามาดิ รู้ป่ะว่าขนมอยู่ไหน
หนมอยู่ไหน
อ่ะไปสิปาหยิบมา ไหนไป อ่ะไปเอาขนมก่อนนอนมา
หนมก่อนนอนรู้อีก รู้อยู่ไหนเหรอใช้หนมก่อนนอนเหรอแม่ ฮะ ให้ใครให้แม่ดิ
ฮะ เอามา ให้แม่ ให้แม่ก่อนอ่ะนั่งลงนั่งคงคอยก่อนอ่ะ
นี่
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ร่วง
นั่งลงนะนั่งลงนะเดี๋ยวหยิบให้ อีกนิดนึง เดี๋ยวจะเพิ่งจ้อง วันนี้กินหลายชิ้นแล้วนะ กินเยอะนะวันนี้ เดี๋ยวก่อนวันนี้ไข่ต้มด้วยกล้วยน้ำว้าด้วย แตงโมด้วย นอกสถานที่เนี่ยอ่ะพอเดี๋ยวหัวทิ่มโอเคนอนนะแม่ก็จะนอนแล้วนะ
หมดเวลา
หมดเวลากินแล้วนะดับไฟนะ โอเคนะ นะหมดเวลานอนนะ พรุ่งนี้เรากลับกรุงเทพแล้วนะ